อุ้ย
ไม่ได้อะ
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
ออกได้ไหมนะ
เอ๊ะไอชิมังมันชอบโรนลโดโรนลโดแม่งตกรอบก่อนเนอะ <laughs>
เหี้ยเดี๋ยวรอบเหี้ยอะไรอะ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมผีนะครับวันนี้ผมจะเล่นคนเดียวนะครับผมแต่เพื่อนเพื่อนผมเนี่ยจะมาคุยกันใน Discord นะครับเป็นเพื่อนผมนะครับผมเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงๆนะครับผมเพราะผมกลัวมากเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราแกล้งออก Discord ให้ชิมังอยู่คนเดียว
ไม่ได้
ได้ได้
อุ้ย
เฮียเฟิร์สอยู่บ้านคนเดียว
Ugh,
ชิบหายแล้วไง
อุ้ย
signal.
อุ้ยมีกวางตายด้วย
ไปสนกวาง
At least I have a flashlight on this thing.
หมู แน่
เฮ้ยหลังอะไรวะไม่เห็นเฮียหลัง
แซม panic ไปเองว่าอย่าไปเชื่อมันขี้โม้
เดี๋ยวกวางมันไป โดนอะไรมา
Station want somebody that can help me out?
มึงเห็นรถไหมอะ
มันตกฟุตบาทตกขอบฟุตบาทมั้งดูดิ
อ๋อมันน่าจะเดินมาแล้วก็หกล้มตายเนาะ
เออ
เออ
โอเคเรามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะกับ
เจ้าของโทรศัพท์ ไอโฟน7
สถานที่ที่ ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับผมมืดไปหมดเลยนะครับ
อะไรขาวๆด้านขวาวะ
ไหน
เฮ้ย ไอ้แซมมันขี้โม้แซมมัน
พุ่มหญ้ามึงลองเดินไปนะ
ไอแซม ไม่มี
มัน panic มัน panic
อุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
มึงเห็นมันน่ะ
ไม่ไม่มันเป็นคนโลกตาแดงเป็นคนโลกตาแดง
บั๊กเกมบั๊กเกม
ลุงเขาเป็นคนดีลุงเขาเป็นคนดีเราไปทำอะไรลุง
เดินไปดิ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 กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เออช่างมันแล้วกันเนาะ
เออ
เดินไปแก๊สเลยมันเดินตามหลังมึงอะ
โอเค อันนี้เราต้องเดินไปไหนนะอุ้ยเดินไม่ได้ด้วย
เอา
ฮะ
โอ้เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
เนี่ย
เนี่ยมึงจะเป็นแบบกวางตัวเมื่อกี้
เนี่ยโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรวะไฟฉายโคตรแรงเลย
ทำไมเลี้ยวมาซ้ายอุ้ยมีรถด้วย
เออ
อ้าว
ไม่มีโทรศัพท์ไหมน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย
แรงโคตร
แล้ว กูติดอะไรเนี่ยโอ้
<laughs> จิตใจ
เดินกลางๆแมปดิ
มันเดินไปไม่ได้มันติดอ่ะมันต้องเดินมาฝั่งนี้ อันนี้ที่ไหนนะปั๊มน้ำมันเหรอ
อืม
เออ
ปั๊ม
โอเค
ก็ชื่อเรื่องไง
ปั๊มอะไร
เออปั๊มน้ำมันล้าง
ต้องไปไหนเนี่ยเดินเข้าไปเหรอ
เฮ้ย
เออ
เดินเข้าไปเดินเข้าไปอย่าไปคิดอะไรมาก
โอเค
เออ มันล้างจริงวะทำไมมีไฟฟ้า
หัวใจใจเกิน
Hello?
อยู่วะ
ร้อย
Anyone here?
เย้
Okay, that radio's gotta get turned off. I can't even hear
เฮ้ย
ไม่กู
ไอ้เหี้ย
myself think.
รู้สึกแปลกๆว่ะ
เฮ้ยมันหายไปกระป๋องเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกเออหยิบมากินสักนิดสักหน่อยไม่เห็นมีใครอยู่เลย
ไอศครีม เฮ้ยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์กูหายไปไหนเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ชิบหายแล้วไง
ทำหล่นมั้ง
เออ
<laughs>
<laughs> หล่นไปไหนวะ อยากกินขนมอ่ะ
เวล
อุ้ย อ๋อโทรศัพท์มาแล้ว
อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้สีแดง
อุ้ย
เฮ้ย
นี่สีขาวแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
อะไร
รวยยังอะครับพี่เอ้ยตะกี้โทรศัพท์ไอ้แซมปะวะสีแดงอะ
อุ้ย เออไอแซม
<laughs>
เออไอ้แซม
นี่โทรศัพท์สีขาวอยู่แล้ว
เหรอ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อ
เออไฟมันสีแดงไง
เออ
เร
panic ไปเอง
ใน
เทซิ่งไงพวกคอมเทคโนโลยีล้าหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออ
ไง
เออเนี่ยความจำระดับเทพเนี่ย
ไปกันต่อ
เออเออครับครับ
เออกู
โอ้
อุ้ยไปไม่ได้
เอ้ย
อ๋อเอ้ยมันให้เป็นหลังร้านหรือเปล่า
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออจุดประสงค์เกมน่าจะเข้าในร้านนั่นแหละ
เออใช่ใช่อาจจะต้องไปหลังร้านพี่ไอ้แซมไม่ใช่
อุ้ย
ตีมึงแตกแม่งเลย
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงมันมา
ไม่มี
ปิดประตูกันดิปิดประตูกันดิ
เฮ้ย
อะไร
เข้าไปในร้าน
เดี๋ยว
วะอะไรวะ
ไม่อยู่ในปิดประตูอ่ะปิดประตูอ่ะปิดได้ปะ
ปิดไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยเกมกากแล้วเวนโดนแน่
ชิบหายแล้วเสียงมาละ แล้วกูมีพวกไม้อะไรพวกนี้ไหม
ใบไม้ เอามาทำอะไรอ่ะ
ไปตีมันดีมาแล้ว
<laughs> เอาใบไม้ไปตีมันทำไมวะเปลี่ยนถุงเละวะเอาถุงเละไปปาดคอมดีกว่าไหม
อุ้ยเสียงมา
ใช่เหรอ
อู้เสียงแบบหลอนมากเลย
มัน เฮ้ยมันบังคับไหม
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรปะน่ะขาวๆเดินในป่าตะเกียซ้ายมืออ่ะตะเกีย
อะไรวะ
จริงเหรอ
เออหรือว่ามันเป็นแสงสะท้อนวะ
อุ้ย
เอ้ยผมว่ามันอยู่ข้างหลังผมแน่เลยวะ
เฮ้ยคิดมากไปเองเว้ยเฮ้ยลองก้มก้มระหว่างขาดูดิ อะไรดูดูดูเออเออ
ไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย
ปัญญาพรุ่งนี้ไปเปล่า
ผมจะหันไปแล้วนะหนึ่ง
อะไรวะ
สอง โอเคไม่มี
โอเค
ไปเปล่าพรุ่งนี้
เป็นแน่ไง
เฮ้ย หลังร้านหลังร้านดูได้ปะลองไปดูดิอาจจะมีอีกฝั่งหนึงเห็นปะเออเนี่ย
เออนี่ไง
เนี่ยมันน่าจะบังคับให้เราไปหลังร้าน
อืม
อุ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
พวกมึงไม่ได้ยินเสียงเกมเลยเหรอ
ไม่มีเสียงเลย
ที่โชคดีได้เลยพอดี
โอ้อย่างงี้กูก็ อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรแม่งโอ้ตกใจหมดไอ้เหี้ย
กระต่าย กระต่าย
เหี้ย
อุ้ยกระต่ายโอ้โหกระต่ายวิ่งผ่านนะ
เย้ยกระต่ายตัวเดียวเองชอบอ่ะชอบ
น่ากลัวชิบหายเลยแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย
ไม่เข้าในร้านปะ
เข้าไปปะ เออ
เนี่ยให้เข้าไปในร้านเพราะว่าตะกี้บังคับ
สถานที่ มีแค่ที่ร้านที่เดียวเนาะอุ้ยเดี๋ยว
แค่เก็บโทรศัพท์มันตกใจเลยเหรอ
ไม่รู้
เดินกลับไปที่รถเหรอ
กลับไปที่รถแล้วเออรถ
รถสีดำๆเนี่ยเออ
อุ้ย
จังหวะที่เปิด
โอ้
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่เปิดโทรศัพท์เฉยๆใจเย็นๆใจเย็นๆเนี่ยจังหวะที่เปิดรถใช่ไหมโดนแล้ว
ไม่มีเลย
รถเราอ่ะ
เฮ้ยไม่มี
รถเราอ่ะ
ศพกวางจะหายไปไหมเนี่ยตอนเดินกลับไปอะ
แซ่บ
ยังวะ
อ่าฮะ
เฮ้ยตรงนู้นเหมือนมีไฟเราต้องไปฝั่งนู้นปะ
เออว่ะ
อืม
ไม่มีไฟเฮ้ยแต่น่าจะไปไม่ได้นะดูจากการเดินอะไรเงี้ย
ไอตัวนั้นหายไปแล้ว
หายไปแล้วเออ
เฮ้ย
ตอนนั้นนี้มันยืนตรงนี้นะ
เออ
ไม่จะไปได้หรอมั้ง
อ๋อไปไม่ได้หรอตรงนี้
เนี่ย ไปไม่ได้
น่าจะเป็นที่ร้านที่เดียวเนาะ
อืมใช่ใช่ อาจจะมีให้กดอะไรหลังร้านก็ได้นะอาจจะแบบรถเก่าๆนั้นก็ได้อาจจะอีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งของอันเนี้ยถ้าไปเจอกุญแจหลังร้านนี่เริ่ม
เออ
อืม
แปลกๆแล้ว มันไม่มีทางไปนไปได้เลยเว้ยใครมันจะบ้าเอากุญแจไปซ่อนในถังขยะหลังร้านวะ
อุ้ย
เฮ้ยนั่นไง
อ๋อนี่ไง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมีจริงว่ะไอ้เหี้ยทำกูพูดเลย what the fuck
กุญแจ
เป็นไปไม่ได้
ผมได้กุญแจแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเปิดอ๋อตรงนี้ข้างในไงที่มันล็อกอยู่
อืม
อุ้ยเร็ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
มืออะไรไม่รู้
ขาไก่
Listen, man, there is
อุ้ย
ขาไก่
something going on outside.
อุ้ย
เมื่อกี้พวกมึงเห็นไหม
เฮ้ยมัน เห็นดิเห็นดิมืออะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นด้านนอกกันวะ
อุ้ยมีมืออะไรไม่รู้ตัวโคตรใหญ่เลย
โดนไข่ลูบหน้าไปทีหนึ่ง
เออไหนเราเปิดประตู
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
Okay, nope. Back to my van.
มีคนตายฮะตรงนี้
โอเคนี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยศพ
อะไรวะ
ชิบหายแล้ว
เน่าอืดเลย
เออทำไมมาตายอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเข้าไปด้านบนหัวจะมีอะไรปะวะ
เฮีย ไม่กล้าดู
อ่าเคลียร์เคลียร์
โอ้ย
อ้าวไม่มีอะไรเลย
ทำ
มันจะให้เราหนีปะวะหนีไปปุ๊บเราก็ไปโดนผีด้านนอก
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันน่าจะบังคับให้ออกนอกร้านว่ะแล้วก็ไปโดนผีเล่นงานร้อย
ชิบหายแล้วไง
เอ้ยไม่กล้าดูไม่กล้าดู
ให้เดินกลับปะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ปิดประตูได้ปะวะ ไม่ได้อะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
แพ้เอ้า
โอ้ย
แพ้เหรอ
อุ้ยน่ากลัว
ผมไม่ต้องให้วิ่งหนีป่ะตะกี้ถ้ามาปุ๊บให้วิ่งไปอีกทางหนึ่งอ่ะ
เออ
ถ้าฟังจากบทพูดอ่ะมันให้เปิดเรดิโออยู่แล้ว
อุ้ยเอา
มันพูดบอก
เริ่มเลยเหรอ
มันมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านนอกไปเอาเลยเปิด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 ปุ๊บเราก็วิ่งออกนอกร้าน
กูต้องวิ่งกูต้อง โอเค
เราก็ต้องวิ่งหนีเลย
Okay, nope. Back to my van.
หาให้เจอก่อนมันอยู่มุมไหน
มาแล้ว
มันอยู่มุมนั้นโอเค
กูต้องวิ่งไปตรงนี้ได้เลย
เฮ้ยเย้ขึ้นมาแล้ว
เหี้ยเหี้ยไม่น่ากลัวเลย
ขึ้นมาแล้ว
<laughs>
เป็นเกมวิ่งหนีซูเปอร์แมน
หาไปดูดิหาไปดูดิ
เฮ้ย
ได้เลยยาว
เฮ้ย เฮ้ยทันปะวะหาดูดิหาไปดูดิ
ไม่รู้ เฮ้ยอี เอา
อุ้ย อุ้ยได้ว่ะ
ขับไงอะไม่ได้ เอา
อุ้ย
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
ออกได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่เชียร์ละ
โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วเสียงหายแล้ว
โอ้นี่ ผมไม่หนีมันรถ
เฮ้ยเพื่อนไปจอดเลยเหรอ
เย็ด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 
They can get me out of here.
เฮ้ยรถคันนั้นอะช่วยฉันออกมาจากที่นี่ทีไม่ทันแล้วไปนู่นแล้ว
ชิบหายแล้วไง
แล้วรถคันนั้นไปไหนอะ
ไม่รู้มันขับไปนู่นแล้ว
ตีข้างหน้าแล้ว
<laughs> เออ ทางที่ดีไม่ต้องเข้าปั๊มน้ำมันแล้วไหมอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้นะเราไปทาง
เอ้ยเอามีคนเฉย
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
เอารถคันตะกี้นี่
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เอางี้เลยเหรอ <laughs> เอางี้เลยเหรอ
เอาวิ่งเข้าป่าไปแล้ว <laughs> วิ่งเข้าป่าไปแล้ว
ไม่ไปกับผีแล้วนะ
Hey, hold up.
เดี๋ยวเสียงมาเสียงมา
เดี๋ยวนะ
ขึ้นรถไม่ได้ด้วย
รถไม่ได้เลย ไม่ต้องเดินไปทางอื่นเหรอต้องหนีเหรอ
เอาหัวโล้นเลย
ไอ้เหี้ย
ตบจนวิกหลุดเลย โอ้ my god
ตบผมเหม่งเลย
เดี๋ยวเราต้องไปไหนเนี่ย เข้าไปข้างในอีกเหรอ
ต้องเดินเดินเดินไปต่อปะเราไปอีกทางด่วนไหมไปอีกทาง ไอทางที่เราไปก่อนหน้านี้ไม่ได้อะลองดู
อืม
กลัวจังวะ กูต้องเล่นเกมผีกับพวกมึงแล้ว จะได้ไม่กลัวไอ้กูเล่นคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะบังคับเข้าเหรอ
เออ
อืม ต้องไปเปิดวิทยุป่ะ
มา เมื่อกี้ผีวิ่งเข้ามานี่หัวโล้นเลยอะผู้หญิง
อืม
เฮ้ยอ๋อหรือว่าอันนี้วะมันให้วิ่งวิ่งไปดูผู้หญิงคนนั้นนะเพราะว่าไอ้บทพูดตะกี้มันบอกว่ารอรอก่อนอะไรน่ะไอ้ฮอออนอะไรตะกี้
มันวิ่งเข้าป่าไปแล้วนะ
เฮ้ยรอเดี๋ยวก่อนอะเออมันหนีเข้าป่าไปอาจจะต้องเดินเข้าไปในป่าได้นะเออเนี่ยทางไปในป่าเนี่ยเห็นปะ
โอ้ my god
<laughs>
อืม
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงอยู่เป็นเพื่อนกูนะ
เออกูไม่พับจอหนีหรอก
วันนี้ฉันได้เข้าป่า เฮ้ย
ฉันเจอนกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อเออเนี่ย
อุ้ย นี่ไงนก
อ่า นกนิ่งเอ้ยไม่ใช่คนตะกี้นี่
นี่ไงคนเมื่อกี้โอ้ไม่ใช่ อุ้ย
อ๋อคนที่อยู่ในฐานปะ
เฮ้ยมันให้กด
เออ
All right, time
E ด้วย
เก็บกุญแจ
to get into their car and get out of here.
อ๋อกุญแจรถกุญแจรถกุญแจรถ
อ๋อ อ๋อกุญแจรถ
อุ้ยมาแล้ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อุ้ยอุ้ย
มันอยู่ข้างหลังกูแน่นอนเลย โอ้ยติด
วิ่งเลยเอ้ยเอ้ย
อู้ ตกใจหมดเลย
บ๊ายบาย
เอ้ยไม่กินไปไหมแปะเลย
บ๊ายบาย แซมมันปิดไหมแซม ไหม
โอเค
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เออ
มึงกรี๊ดแหละยังมึงกรี๊ด
โอเคโอเค
โอเค โอเคฮะก็ผมว่าเล่นไม่ไหวจริงๆว่ะ มันยากมากเลยอะแล้วผมกลัวมากเลยอะผมพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เมื่อกี้ผมเนี่ยผมกดไม่ได้เนี่ยแล้วผมต้องเริ่มใหม่อะครับผมพอละ เออ โอ้ยหัวใจจะวาย